สนับสนุนโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัด มหาชน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการธรรมะร่วมสมัยค่ะวันนี้ดิฉันสุภัจญาสิริภูลรับหน้าที่เป็นพิธีกรนะคะเรื่องราวที่น่าสนใจในวันนี้ค่ะไปติดตามฟังธรรมะดีๆจากพระราชยานกวีผู้ช่วยเจ้าอาวาส wat praram9 กาญจนาภิเษกติดตามชมพร้อมกันเลยค่ะวันนี้เป็นหัวข้อเรื่องของสูงวัยใจสร้างสรรค์ ทำไม
Creative Aging
Creative Aging หมายความว่ายังไงคะ
<laughs> น่าจะพูดคุยกันเรื่องนี้ให้เยอะขึ้นในช่วงนี้
ค่ะ
เพราะว่าน้องพลอยก็คงจะทราบดีว่า ผู้สูงอายุเหงา เช่นถ้าเรามีคุณพ่ออยู่บ้าน ต้องรอว่าเมื่อไหร่ลูกจะกลับ
ค่ะ
ถ้ามีคุณแม่อยู่บ้าน ก็ต้องรอว่าเมื่อไหร่ลูกจะกลับ ยิ่งถ้ามีปู่ย่าตายายอยู่ด้วยเนี่ย เขาก็จะมีวิถีชีวิตอย่างเดียวคือว่า รอว่าเมื่อไหร่ลูกหลานจะกลับมา
ค่ะ
ในแต่ละวันเนี่ยมันมีแต่การรอคอย การรอคอยของคนที่ทุพพลภาพ แก่ชรานั่งรถเข็นหรือติดเตียง หรือว่าต้องอยู่คนเดียวบางคนเนี่ยมันเป็นการรอคอยที่น่ากังวล ฉันจะอยู่ยาวไปอีกนานแค่ไหน
อืม ค่ะ
ใจห่อเหี่ยวตลอดเวลา ยิ่งถ้าเจ็บไข้ได้ป่วย ต้องกลายเป็นคนอนาถา เจ็บไข้ได้ป่วยลูกก็ทำงาน บางคนเนี่ยเอาเงินไปเขาเรียกว่าซื้อคนมาจ้างคนมาดูแลพ่อแม่ปู่ย่าตายายตัวเองเอาไปไว้บ้านพักคนชรา ก็ยิ่งห่อเหี่ยวมากยิ่งขึ้นสำหรับจิตใจของคนผู้สูงอายุ
ค่ะ ซึ่งตอนที่
อืม
เราเราก็สังเกตนะว่าหลังจากที่คุณพ่อคุณแม่ตอนเกษียณใหม่ๆเนี่ยยังยังเขาเรียกว่ายังสดใสอยู่ยังเป็นวัยที่เขาเรียกว่าอ่ะอยากจะไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่
ใช่ อ่าอ่า ใช่ฮะแข็งแรง
ยังแข็งแรงอยู่พอสักพักผ่านไปสักสิบปีอ่ะ
อืม หกสิบเจ็ดสิบละอ่า
พอเริ่ม เจ็ดสิบเจ็ดสิบแล้วก็เริ่มเหมือนแบบไม่อยากไปไหนละอยากอยู่บ้านแต่พออยู่บ้านเรื่อยๆเนี่ยกิจกรรมที่ทำเนี่ยมันจะเริ่มซ้ำๆเช่น
อืม มันเหมือนเดิม อ่า
อ่ะตื่นขึ้นมาสมัยก่อนตอนเช้าเนี่ย wat praram9 ยังบิณฑบาตได้ ก็อ่ะตื่นมาใส่บาตรตอนเช้าเขาก็จะมีกิจกรรมของเขาว่าเออตอนเช้าเขาต้องมาใส่บาตรนะ
อ่าใส่บาตร
ตอนกลางวันไปรดน้ำต้นไม้อ่ะวันเสาร์ออกกำลังกายก็จะเป็นอย่างนี้ แต่พอหลังจากสถานการณ์โควิด ทุกอย่างเปลี่ยนไป
ใช่
ไม่สามารถที่จะ
ไปมาหาสู่กันได้
ไปมาหาสู่ใส่บาตรก็ไม่ได้ ถ้าจะใส่บาตรก็ต้องพระก็ไม่มาก็ไม่ได้ตื่นเช้ามา
พระก็ไม่ออกไป <chuckles>
กิจวัตรประจำวันก็เปลี่ยนไปพอพอ
อืม
activity ต่างๆ มันเหมือนอาจจะลดน้อยลงทำให้เขารู้สึกว่าเหมือนตื่นขึ้นมาปุ๊บ อ๋อ ก็มานั่งดู TikTok <laughs> นั่งดูมือถือสักพักกินข้าว
<chuckles>
กินข้าวอ่ะเดินไปแต่กิจ
มันหมุนอยู่แค่นี้เอง
ใช่ แล้วคือจะชวนไปไหนทำอะไรใหม่ๆเนี่ยเขาจะพอผู้สูงอายุเนี่ยจะเริ่มคิดเยอะแล้วว่าจะออกไปดีไหม
เข้าห้องน้ำตรงไหนนะ
ห้องน้ำตรงไหน
อืม
หรือว่าถ้าจะไปไหนข้างนอกทีนึงเนี่ยจะต้องมีการเตรียมการ
ใหญ่มาก
ใหญ่มาก ซึ่งซึ่งปกติถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยจะชวนง่ายไปง่าย
<chuckles> ใช่
แต่ว่าพอเริ่มแบบว่าอายุเริ่มมากเข้า หรือว่าต้องมีความคิดความความกังวลมากขึ้นในการที่จะออกไปข้างนอก
อืม
หรือว่าการที่จะไปที่ไหนสักที่หนึ่ง
อือฮึ ใช่ฮะ
ค่ะ
ก็ตรงนี้แหละที่สำคัญที่สุดที่หลวงพ่อคิดว่าเราคงจะต้องคุยกันว่า สูงวัยใจสร้างสรรค์เนี่ย มันเป็น มันเหมือนกับว่าทำอย่างไรคุณค่าของผู้สูงอายุเนี่ยมันจะถูกถ่ายทอดไปถึงผู้เป็นอนุชนคนรุ่นหลัง บางคนเขาก็มีคลังสมอง มีชมรม ผู้สูงอายุมีพบปะสร้างสังสรรค์กัน พูดคุยกันอย่างเช่นนักธุรกิจ ทหาร พ่อค้า คุณครู องค์กรต่างๆ หรือแม้แต่เกษตรกร
ค่ะ
เขาก็จะมีวิธีการ มันมีคนที่กลุ่มที่เป็นกลุ่มที่ไม่เกษียณอายุนะ อายุมากแค่ไหน แต่ว่าความคิดปิ้งปังปิ้งปังตลอดเวลา
โอ้อันนี้หนูเคยเจอ
ใช่ไหมฮะ
ท่านหนึ่งค่ะ อาจารย์รัตยาจันเทียนเป็น
อืม
อดีตประธานมูลนิธิสืบอะค่ะ
อืม
ล่าสุดไปเชียงดาว อาจารย์รัตยาเดินขึ้นเชียงดาว
เออ
ตอนนี้อาจารย์เก้าสิบแล้ว
แข็งแรงไหม
แข็งแรงมากค่ะแต่ด้วยความที่ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยตั้งแต่ท่านเกษียณมาเนี่ยก็คือท่านทำงานต่อ
น่านเห็นไหม อืม
ทำงานทำงานต่อไม่เคยหยุดเลย
ไม่เคยหยุดเลย
แล้วก็คือจนตอนนี้อายุเก้าสิบก็ยังทำงานอยู่
อืม ใช่ฮะ
ยังเขียนหนังสือทำงานมีประชุมมีแบบว่าไปไหนคะ คุณยายไปไหนอ๋อซูมขอซูมแป๊บนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
<laughs>
แต่ก็คือเราจะเห็นว่าคนที่เรียกว่าทำงานตลอดเวลาเนี่ย
ใช่ฮะ
แล้วแล้วคือเขาไม่ได้แบบว่ามีวันเกษียณนะ แต่เขารู้สึกว่าเขา
ใช่
happy กับการที่ตื่นขึ้นมาทำงานทำงานเรื่อยๆ
ใช่ฮะ
แล้วทำให้เขาเนี่ยมีเป้าหมายแล้วก็รู้สึกว่าแข็งแรงมาก คือต้องต้องถือว่าเป็นเรียกว่าเรื่องเรื่องที่ไม่น่าเชื่อ พอบอกว่าคุณยายอายุเก้าสิบปี ไปเดินขึ้นดอยหลวงเชียงดาว ซึ่งเราก็ไปพอไปเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณยายเดินได้ประมาณอ่าประมาณสองโล แต่ว่าพอขึ้นชันๆเนี่ยขึ้นไม่ได้ละ
โอ้โห
แต่ว่าถ้าอยู่ระหว่างทางเนี่ยคุณยายก็ยังแข็งแรงแล้วก็เดินได้อยู่จนแบบคนก็ตกใจว่า
อืม
โอ้ยสามารถเดินได้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ย พอไปที่สนามบินพนักงานเคาน์เตอร์ก็เดินมาหาถามว่าคุณยายจะเอารถเข็นไหมคุณยายบอกไม่ต้องคุณยายเดินเองคุณยายชอบเดิน
เพิ่งลงจากภูเขามา
เพิ่งลงมาจากภูเขาเลยซึ่งพอบอกอายุว่าอายุเก้าสิบแล้วคนก็ตกใจไม่มีคนเชื่อแต่อันเนี้ยมันเป็นตัวอย่างว่าถ้าสมมติว่าเราสูงวัยแต่ว่าเรายังทำงานหรือว่าเรามีเป้าหมายอะไรต่างๆเนี่ยมันจะทำให้
ไม่มีคนเชื่อ แน่นอนเลย
เรารู้สึกว่าแบบสดชื่นอ่ะมันแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ฮะ ที่หลวงพ่ออยากจะชวนสนทนา อ่า ก็คือว่าอยากจะเปรียบเทียบผู้สูงอายุในแง่มุมต่างๆ ว่าสิ่งที่มีคุณค่ามันมีอะไรบ้าง เช่นผู้สูงอายุเนี่ย เหมือนกับต้นไม้ใหญ่
ค่ะ
ลองคิดดูนะว่าต้นไม้ใหญ่มีคุณค่าแค่ไหน มีกิ่งก้านสาขาดอกใบที่เราเก็บกินร่มเงา
มีร่มเงา ค่ะ
แล้วก็นกหนู ต่างๆก็แมลงนกอาศัยสัตว์ต่างๆก็มานอนเอาร่มเงา
อาศัย
มาคิดดูอีกทีหนึ่งก็เหมือนกับว่าลูกหลานของเราเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นลูกหลานจริงๆในครอบครัววงศกุลหรืออนุชนที่ตามมาเนี่ยทำอย่างไรถึงจะได้เห็นคุณค่าของผู้สูงอายุแม้ว่าท่านจะบอกว่าท่านไม่มีความรู้ความสามารถอะไรนะ แต่เราจะต้องมีกลุ่มคนหนุ่มคนสาวเนี่ยเข้าไปหาเข้าไปคุย หลวงพ่อเคยอยู่ที่อังกฤษ เขาจะมีบ้านพักคนชรา อายุแปดสิบ เก้าสิบ บางทีคนบางคนร้อยเก่งอยู่ยัง ยังสามารถจำนั่นจำนี่ได้เขาจะมีเด็กหนุ่มสาวเนี่ยเข้าไปถาม
ค่ะ
เข้าไปคุยเข้าไปซัก เข้าไปซัก โอ้ยคุยถึงอดีตบางคนเนี่ยเคยไปรับราชการอยู่ที่ จีนอยู่ที่เยรูซาเล็มเคยไปเป็นทหารอยู่ฮ่องกงเขาก็จะเล่าด้วยความภาคภูมิใจแล้วจะมีคนบันทึก บันทึกเรื่องราวความคิดของเขาเหล่านั้นเขาจะมีความรู้สึกว่าโอ้ฉันมีคุณค่านะ แล้วเด็กเหล่านี้ได้ความรู้ต่อเลยนะ ตอนที่เขาเล่าเนี่ยได้ความรู้ทางประวัติศาสตร์
ค่ะ
แล้วก็ได้ชูใจ เหมือนกับน้ำชโลมใจของผู้สูงอายุว่าเขายังมีคุณค่า
อืม
ตรงจุดนี้แหละเขาเรียกว่าผู้สูงอายุ เปรียบเสมือนกับ ต้นไม้ใหญ่เปรียบเสมือนท้องฟ้าเปรียบเสมือนทะเลเปรียบเสมือนกับขุนเขาเปรียบเสมือนกับแม่น้ำเปรียบเสมือนกับแผ่นดินเพชรนิลจินดาต่างๆเราจะเปรียบเหมือนกับอะไรก็ได้แต่ว่าให้สิ่งนั้น มัน มัน ส่งทอดไปถึง ถึงลูกถึงหลานอย่าให้มันขาดช่วงตรงที่ว่า อ่ะจบแล้ว พอแล้ว ฉันพอแล้วนะฉันปลีกวิเวกนะ ไอ้ตรงเนี้ยทำให้เรา อ่า ไม่มีคนเดินตามรอยเท้าของบรรพบุรุษ ที่ท่านเดินมาแล้วเนี่ยมันหยุดเลยนะ
มันไม่มีใครมาส่งเล่าเรื่องต่อฟังเรื่องต่อ
ใช่ฮะ อิฐก็เลยกลายเป็นก้อนอิฐก้อนดินธรรมดาไม่มีคนบรรยาย
แต่จริงๆแล้ว ประสบการณ์ของผู้สูงอายุเนี่ยเป็นประสบการณ์ที่หาไม่ได้
ใช่ฮะ
แล้วหมายถึงว่า
โอ้โหยากมาก
เด็กๆเนี่ยพอฟังแล้วอาจจะต่อยอดว่าเอ้ยอันนี้อันนี้ดี อันนี้เอาไปใช้ได้
ใช่
อันนี้เป็นแรงบันดาลใจได้
ใช่
เพราะว่าแต่ละคนจะมีเรื่องราวที่แตกต่างกันในการใช้ชีวิต
มันใช่ฮะน้องพลอยมันไม่ต้องเริ่มนับหนึ่งไงเด็กเนี่ยถ้าเราได้รับจากคุณพ่อมา เราไม่ต้องนับหนึ่งต่อเลยนะคุณพ่อถึงร้อยเราก็ร้อยหนึ่งเลยใช่ไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดถึงความจริงที่ว่า ผู้ที่เกษียณอายุผู้สูงวัยเนี่ย แท้ที่จริงแล้วเนี่ยคือคลังสมอง ของบ้าน คลังสมองขององค์กรคลังสมองของบริษัท คลังสมองของสถานที่ราชการคลังสมองของลูกของหลาน ที่มีคุณค่าอย่างบางคนเนี่ยตอนนี้เอา เอาผู้สูงอายุเนี่ยไปเป็น วิทยากร ให้ความรู้ด้านมันสำปะหลังก็เอาคนที่ปลูกมันสำปะหลังด้านปลูกอ้อยเอาคนที่ปลูกอ้อยด้านปลูกถั่ว ด้านเกษตรต่างๆเอามาเลยแล้วก็เอามาฟังบรรยาย
ค่ะ ค่ะแล้วเราจะเห็นว่าเอ่อถ้าผู้สูงอายุเนี่ยบางท่านเนี่ยจะบอกว่าพอฉันเกษียณแล้วฉันจะพักละฉันก็จะไม่ไม่ไม่ทำอะไรแล้วฉัน
เหี่ยวเลยนะ
แล้วปรากฏว่าจะมีมีเคสตัวอย่างก็คือว่าเหมือนเหมือนบางท่านเป็นคุณพ่อของเพื่อนเนี่ยอยู่ทำงานมาตั้งแต่วัยรุ่นเลยพอเกษียณปุ๊บเนี่ยพอบอกว่าเกษียณมีมีคำว่าเกษียณอายุเนี่ยพอมีคำว่าเกษียณปุ๊บเนี่ยท่านก็หยุดแล้วก็นั่งดูทีวีไปนั่งไปเรื่อยๆแล้วไม่ไปไหนเลยสองปีเท่านั้นแหละค่ะก็อัลไซเมอร์มาหาเลยทันที
<laughs> เออ แช่เลย ติดโซฟา
ติดโซฟาแล้วหลังจากนั้นก็
จากรีโมท
หลังจากนั้นก็คือมีอาการป่วยแล้วก็เหมือนแบบจำไม่ได้อะไรแบบเนี้ยนะคะอาการไม่ดีเลยทีนี้เนี่ยบางทีแล้วเนี่ยการที่เราเราไปตั้งว่าหกสิบเราจะเกษียณหรือเราจะไปตั้งว่าเราจะไม่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยมันมันอาจจะต้องมาเซตความคิดใหม่หรือเปล่าคะว่า
<laughs> เออ โอ้แน่นอนเลย
ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอายุเท่าไหร่เราเราสามารถแบบเฮ้ยอยากทำอะไรเราก็ทำคนเราปัจจุบันจะมีข้อข้ออ้างเราเราเราอาจจะขอเป็นข้ออ้างหรือหรือเขาบอกว่าข้อจำกัดของตัวเองว่าพอฉันอายุเท่านี้ฉันจะไม่ทำเรื่องนี้ละฉันจะแบบว่าไม่ไม่ไม่ไปปีนเขาไม่ไปเดินป่าแล้วรู้สึกว่าร่างกายเราไม่พร้อมแต่จริงๆแล้วเนี่ยศักยภาพของมนุษย์อ่ะมันสามารถทำได้ถ้าเราตั้งใจถ้าเราวางเป้าหมายได้ ค่ะ
<laughs> พา โยมท่านหนึ่งนะไปดูสนามเด็กเล่นสร้างปัญญาอายุแปดสิบอัพแล้ว
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะมีขึ้นไปโอ้โหขึ้นไปอีกประมาณสิบกว่าเมตร ขึ้นไปไต่ขึ้นไปไต่ขึ้นไปเสร็จแล้วเดินเชือกด้วยนะ
ไต่เชือกอะคะ
ไต่เชือก
ค่ะ
ไต่เชือกแล้วจับเชือกข้างบนข้างล่างเป็นเชือกแล้วก็เดินโอ้โหเดินไปตั้งไกลพยุงไปท่านเดินข้ามได้อ่ะ
อืม
นี่อายุแปดสิบนะ
และเดี๋ยวช่วงนี้นะคะไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อกับรายการธรรมะร่วมสมัยค่ะ
ชีวิตเป็นสิ่งที่สลับซับซ้อนและหลากหลาย แต่สิ่งที่มีความหมายต่อชีวิตที่สุดคือแม่ จะให้คนสักกี่คนชุบเลี้ยง จะให้กายสักกี่กายมาสัมผัส ก็ไม่มีใครจะเสมอเหมือน จากหนังสือแม่ชีวิตคืออะไร โดยปิยะโสภณ
สนับสนุนโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัด มหาชน
กล้าพูดได้เพราะว่าเจอคุณยายแล้ว
อ๋อ
คุณยายเขาออกกำลังกายคือพอจะไปเดินเขาปุ๊บเขาก็นี่เลยทุกวันออกมาเดินหน้าปากซอยครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงเป็นการเตรียมตัวแบบเนี้ยแล้วก็เหมือนเหมือนคือที่สำคัญคือเรื่องของอาหารการกิน
อืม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  อืม
อาหารการกินต้องสำคัญอย่ามีไขมันสูงพอมีไขมันมีความอ้วนมีอะไรปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้ป่วยง่าย
ใช่ใช่ ใช่
อืม
สิ่งหนึ่งที่ เราจะเห็นว่าผู้สูงอายุ หันมามากก็คือเรื่องทำสมาธิภาวนา ทำสมาธิภาวนาไหว้พระสวดมนต์หรือท่องเที่ยวเชิงธรรมะอ่าท่องเที่ยวธรรมท่องเที่ยวทางธรรม
ค่ะ ค่ะ
<laughs> เขาจะมีรายการพวกนี้ขึ้นมาเยอะแยะมากมาย วัดวาอารามต่างๆก็บูรณะสวยงามมีทางขึ้นทางลงของผู้สูงอายุมีห้องน้ำผู้สูงอายุ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้ เกิด การท่องเที่ยวการหมุนเวียนของเงินตราทั้งในประเทศทั้งต่างประเทศเนี่ยดูสิไปอินเดีย
<laughs> พุทธคยา
บางคนไปพุทธคยาศรีสังเว
<laughs> ค่ะ
ไปพม่าไปศรีลังกาบางคนก็ไปลาวไปเขมร ล้วนแล้วแต่เป็นการท่องเที่ยวทางธรรม
อืม
หรือช่วงนี้ไปในประเทศได้ ก็ไปในหมู่บ้านของเราเนี่ยประเทศของเราเนี่ยเพื่อนบ้านเนี่ยไปทางเหนือทางใต้ทางอีสาน ทางภาคกลางเนี่ยไปไหว้พระก็ได้ อย่าเอาแต่ว่าอยู่กับพื้นที่เพราะเดี๋ยวนี้ ลูกหลานออกจากบ้านไปทำงาน แล้วทิ้งคนแก่คนเฒ่าไว้ในบ้านซื้อกับข้าวมาใส่ตู้เย็น คุณยายครับ เอาใส่ไมโครเวฟนะครับกดปั๊บ <laughs> นะคุณยายก็อยู่อย่างเนี้ยเจ็ดวันเจอกันที มันก็รู้สึกห่อเหี่ยว
ค่ะ
แต่ถ้าไปด้วยกันได้ดูแลกันเนี่ยมันเกิดแรงบันดาลใจ
อืมมันมีการเจอสิ่งใหม่ๆมีมีการเจอประสบการณ์ใหม่ๆด้วยกันอะไรแบบนี้เจอหลายเคสเหมือนกันที่ตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ของเพื่อนเริ่มอายุเยอะแล้วเนี่ย
ใช่ฮะ ใช่ อืม
ก็จะเป็นภาวะคล้ายๆคล้ายๆกันก็คือว่าเอ่อเขาบอกว่าจะมีมีภาวะเหมือนเหมือนเหมือนความ ความวิตกกังวลแล้วก็มีความซึมเศร้า
อืม อืมอืม
คือถามเพื่อนว่ารู้ได้ยังไงเขาบอกว่าปกติคุณพ่อคุณแม่ไม่เป็นแบบนั้นก็คือมาปุ๊บโทรศัพท์มาหาเมื่อไหร่จะกลับบ้านเมื่อไหร่จะกลับบ้านกลับหรือยังเออไอตัวลูกก็บอกทำงานอยู่ข้างนอกอยู่ยังกลับไม่ได้บอกเออทำไมแม่ต้องอยู่คนเดียวรีบกลับมาแล้วโทรบ่อยโทรบ่อยจนเพื่อนเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยอันนี้ปกติไม่โทรบ่อยขนาดนี้นะแต่นี่คือโทรแบบโทรบ่อยมากแล้วก็พออยู่แล้วก็ก็มีอาการเหมือนแบบว่าเขาก็มีความกังวลเพราะว่าพออายุเยอะแล้วเนี่ย
อืม
เราจะเห็นได้ชัดว่าพอมีข่าวว่าคนนั้นเสียชีวิตคนนี้เสียชีวิต
อ่า กระทบ
เพื่อนคนนั้นเสียชีวิตแล้วนะ
กระทบทางด้านจิตใจ
แล้วทีเนี้ยเขาก็จะเริ่มรู้สึกแล้วว่าเอ้ยคนรอบตัวของเขาเริ่มหายไปทีละคนสองคนสามคนสี่คนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็จะมีภาวะที่เราก็รู้สึกได้ว่าเอ้ยเขาเขาเริ่มแบบเอาชื่อมานั่งขีดแล้ว <laughs> หนังสือรุ่นเอามานั่งขีดกันแล้วอะว่าแบบคนนี้ไม่อยู่แล้วนะคนนี้ไม่อยู่แล้วนะเออ
<laughs> โอ้อย่าไปคิดถึงพวกนี้มาก
ค่ะค่ะ
ถ้าคิดมากเนี่ยเรื่องมันจะมาก เพราะยังไงเสียมันต้องไปทางนั้นอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ไปทำในที่ในเรื่องที่จิตของเราไม่ ไม่ โศกเศร้า
อืม
ไม่ซึม คืออะไรบ้าง คือ เด็กกับผู้ใหญ่เนี่ยมันเป็นของคู่กันนะ ถ้าหากว่าบ้านไหนก็ตาม หรือชุมชนไหนก็ตาม สังคมไหนก็ตาม ให้มีการผสมผสานกันระหว่าง ผู้สูงวัยกับ วัยใส วัยหนุ่มวัยสาววัยเด็กวัยเล็กๆเนี่ยให้มีให้มีชุมชน
<chuckles>
โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คืออยากจะให้มี สวน สาธารณะประจำมุมของแต่ละชุมชน ให้ตอนเช้ามีเด็กมีเล็กออกไปวิ่งเล่น เข็นรถออกไปเสาร์อาทิตย์มีพ่อแม่ลูก จูงสุนัขและคนแก่คนเฒ่าคนชราก็ได้นั่งได้มองได้ดูทานข้าวปูเสื่อ อยู่กลางสนามหญ้าคุยกัน แม้จะไม่ใช่ลูกใช่หลานเราโดยตรง แต่เห็นเด็กวิ่งเนี่ย
สนุก <chuckles> สนุกบรรยากาศดี
ชื่นใจ ชื่นใจนะ บรรยากาศดี
มีเสียงเด็กจะมาพร้อมกับเสียงหัวเราะแล้วก็เสียงร้องไห้
<laughs>
<laughs> บางคนก็ชอบบางคนก็บอกโอ้เสียงดังจังเลยนะคะแต่ก็เป็นบรรยากาศที่ทำให้รู้สึกว่าเราไม่เหงา
อ่า เราไม่เหงา
อืม
ฉะนั้น ถ้าเราทำอย่างนี้ได้นะ อย่างกรุงเทพมหานครเราเนี่ยสิ่งที่ควรจะเพิ่มก็คือว่า สวนสาธารณะประจำหัวมุม อย่างน้อยที่สุดประมาณหนึ่งไร่หนึ่งงานอะไรเงี้ยนะพอให้คนได้เข้าไปนั่งเล่น
ค่ะ
แต่บางทีก็เข้ายากเหมือนกันเพราะว่าไปล้อมรั้วซะหมด
หาประตูไม่เจอ
หาประตูไม่เจอเข้าไม่ได้มีเวลาปิดเปิด แต่จริงๆแล้วถ้าในถ้าในยุโรปเขาจะถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญมากนะสวนสาธารณะเนี่ย
ค่ะ
เขาจะไม่ล้อมรั้ว เขา
เข้าได้ทุกทาง
เขาได้ทุกทางแล้วปล่อยไว้ให้เป็นที่สาธารณะสำหรับคน
อ่า ค่ะ
ที่อยากจะเดินอยากจะวิ่งอยากจะ เลี้ยงหมาเลี้ยงสุนัขนะเขาจะมีถุง
ใช่
ถุงสำหรับเก็บขี้หมาใช่ไหม
ค่ะ คือคือต่างประเทศเขาจะมีเรื่องของว่าถ้าเราพาหมาออกไปปุ๊บเนี่ยเวลาหมาเอ่อ เขาเรียกว่าขับถ่ายต่างๆเนี่ยเจ้าของจะต้องรับผิดชอบ
ใช่ฮะ
แต่ว่าของเราเนี่ยเราก็จะเห็นบางเคสที่แบบว่า
ฮะ
เอาออกไปแล้วแล้วก็อ่า
ไม่รับผิดชอบ
ไม่รับผิดชอบกลายเป็นปุ๋ยไปแต่มันไม่เป็นปุ๋ยอะมันก็ทำให้เกิดสกปรกไปอาจจะต้องเอ่อเรียกว่าฝึกฝึกให้เป็นมาตรฐานเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะว่า
เออ <laughs> ฝึกฮะ ใช่ฮะ
ว่าเฮ้ยถ้าเราพาหมาไปเราต้องดูแลต้องอะไรอย่างนี้แต่จริงๆแล้วเนี่ย พูดถึงสวนสาธารณะที่สามารถนำหมาเข้าไปได้เนี่ยก็มีไม่เยอะเหมือนกัน
อืม
ในกรุงเทพของเรามีไม่ค่อยเยอะเพราะว่าเขาก็อาจจะเรื่องของการจัดโซนอะไรต่างๆหรือการดูแลแต่จริงๆถ้าพาหมาไปด้วยพาคนเข้าไปด้วย
ใช่ฮะ
มันจะสนุกสนานแล้วก็แบบว่าครื้นเครงบรรยากาศดี
คน คนคนผู้สูงอายุเนี่ยเราไม่อยากจะเรียกว่าคนแก่นะผู้สูงอายุเนี่ยมันมามันคู่กันกับสัตว์เลี้ยงนะ
ค่ะ
คู่กันกับสัตว์เลี้ยงคู่กันกับเด็กตัวเล็กตัวน้อย
ค่ะ
ถ้าเขาสามารถบริหารจัดการได้อย่างน้อยที่สุดเนี่ยเลี้ยงเลี้ยงสุนัขเองไม่ได้เพราะว่าอยู่คนเดียว ถ้าเราไปเห็นสุนัขคนอื่นได้ดูได้เห็นได้เกี่ยวข้องมันก็จะมีความสุขมากยิ่งขึ้นหรือถ้าปลูกต้นไม้ อันนี้ทำเองได้มีเครื่องพรวนดินมี อุปกรณ์ต่างๆเอาไว้ให้ อย่างที่เนเธอร์แลนด์นี่เขาจะมี สวนสาธารณะ แล้วก็ให้คนแก่ไปทำสวนปลูกจริงๆด้วยนะไม่ใช่ปลูกเล่นนะปลูกจริงๆใช้ประโยชน์จริงๆทำสวน
ค่ะ
แล้วก็เอาผลประโยชน์นั้นไปกินได้จริงๆไปขายได้มีคนซื้อ
อืม ค่ะ
โอ้มีคุณค่าขึ้นมาเลย
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างเนี่ยอยู่ที่ว่าการจัดกิจกรรมการวางตารางอะไรให้
อืม
อ่าคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายของเราเนี่ยได้มีเขาเรียกว่ากิจกรรมทำแล้วพอมีกิจกรรมปุ๊บเนี่ยจะทำให้รู้สึกว่าเอ้ยได้ทำประโยชน์แล้วนะ
อืมอืม
สำคัญคือเรื่องของการได้ทำประโยชน์ว่าเอ๊ะวันนี้ฉันตื่นมาฉันจะทำอะไรนะคะ
ใช่ฮะ
อืม
อันนี้คือสิ่งที่อยากจะฝากเอาไว้ว่าผู้สูงอายุอย่าคิดว่าตัวเองหมดวัยหมดไฟ ให้คิดว่ากำลังจุดไฟ โชตนาการที่มันจะทำให้ลูกให้หลานเนี่ย ส่องแสงสว่างส่องทางเดินให้แรงบันดาลใจให้ความคิด แล้วที่สำคัญลูกหลานก็ อยากจะรู้อยากจะเห็นอยากจะบันทึก
ค่ะ
หลวงพ่อคิดว่าอย่าปล่อยให้ วิชาความรู้ แรงบันดาลใจเนี่ยตายไปกับ ชีวิตของท่าน อย่าปล่อยอย่างนั้นเหมือนกับปล่อยน้ำจืดลงทะเล แทนที่จะเอามาทำประโยชน์เราปล่อยไหลทิ้งไปหมดเลย ในขณะที่บางประเทศเขาเอาน้ำเค็มเนี่ยมากลั่นเป็นน้ำจืด เพาะปลูกใช่ไหมของเราเนี่ยปล่อยน้ำจืดให้ไหลลงไปทะเลปล่อยทิ้งเฉยๆนั่นหมายความว่าอะไร
ค่ะ
หมายความว่าเราจะต้องเอามันสมอง เอาความรู้สึกนึกคิดของผู้สูงวัยผู้สูงอายุเนี่ย เอามากลั่นมากรองมาจดบันทึกท่านจดเองไม่ได้เราก็ไปสัมภาษณ์ท่าน ท่านอาจจะเป็นทหารเป็นนักธุรกิจผ่านวิกฤตอะไรมาเป็นนักการเมืองเป็นพ่อค้าวานิช ทำเรื่องอะไรที่มันพิเศษพิเศษขึ้นมาเนี่ยอาจจะเป็นนักวิชาการค้นคว้า เรื่องราวต่างๆที่มันลึกๆนะน้องพลอยเป็นผู้จัดรายการใช่ไหมน้องพลอยมีกล้องถ่ายรูปมีกล้องวิดีโอบันทึกถามคำถามเรื่องนั้นเรื่องนี้ออกไปสามนาทีสี่นาทีห้านาทีเจาะไปเรื่อยๆเจาะไปเรื่อยๆมันเป็นคลังข้อมูลที่ปรากฏอยู่ใน Facebook ใน YouTube หรือใน ตำรับตำราเนี่ยมันมีคุณค่ายิ่งใหญ่มาก
ค่ะ
นี่คือสิ่งที่หลวงพ่อคิดว่า มันเป็นช่วงโอกาสที่ดีที่สุด
อืมค่ะแล้วก็เด็กๆลูกๆหลานๆอย่าไปบอกว่าเอ้ยคุยกับผู้ใหญ่แล้วน่าเบื่อ <laughs> คือบางทีก็แบบโอ้คุยเรื่องอะไรอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเพราะเขาก็จะพูดแต่แบบไอ้เรื่องที่เขาอยากคุยอะไรเงี้ยนะคะบางทีเราก็เราก็เหมือนแบบโอ้ยนี่เรื่องนี้ฟังบ่อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ก็แบบว่าเอออาจจะต้องต้องเปลี่ยนแล้วก็หาหาแบบว่า topic
<laughs> อืม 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 คุณยายบางคนก็จำ จำไม่แม่นก็ถามอยู่นั่นแหละถามอันเดิม
ค่ะ อ่า
เรานึกถึงตอนเราเป็นเด็กที่ถามแม่ถามคำถามเดิมคำถามเดิมนะ
<laughs>
บางทีเนี่ย
อันนี้เรียกอะไรนี่อะไร
<laughs>
อันนี้อะไรเหรอ
เราจำไม่ได้เราก็ถามแม่แม่ไม่เห็นขี้ ขี้บ่น
แม่ไม่หงุดหงิดเลย
ไม่หงุดหงิดเลยหรือบางทีเนี่ยเราอาจจะบอกว่า เอ๊ะทำไม อ่า กินแล้วบอกไม่ได้กินเด็กๆบางทีมันก็ งอแงเดี๋ยวจะเอานั่นเอานี่ แม่ไม่เคยบ่นเลยนะ
อืม
เรานึกถึงอย่างนั้นก็แล้วกันนะอ่า
อืม ค่ะก็อยู่ที่อย่างที่บอกว่าผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ของเราเนี่ยก็คือเป็นคนที่ผ่านประสบการณ์มาเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงเวลาที่เราเหลืออยู่เนี่ยอาจจะมีไม่ได้มากเท่าไหร่เนี่ยเราควรที่จะ เก็บความรู้แล้วก็ใช้เวลากับคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าให้ได้เยอะที่สุดนะคะเป็นช่วงช่วงบั้นปลายแล้วก็เรื่องของการใช้เวลาร่วมกันการสร้างประสบการณ์ดีๆร่วมกันมันจะเป็นความทรงจำค่ะแล้วก็ตอนนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณพระราชยานกวีมากเจ้าค่ะที่มาสนทนาธรรมกับเราในวันนี้เจ้าค่ะ
ใช่ อืม ใช่ฮะ อ่า อ่า
สนับสนุนโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัด มหาชน
และนี่ก็คือทั้งหมดของรายการธรรมะร่วมสมัยในตอนนี้นะคะ แต่ว่าคุณผู้ชมยังสามารถติดตามข่าวสารของ wat praram9 กาญจนาภิเษกได้ผ่านทาง Facebook ค่ะ เสิร์ชหาคำว่าฝ่ายเผยแผ่ wat praram9 และสามารถชมรายการย้อนหลังนะคะ ผ่านทาง YouTube wat praram9 ก็จะมีเรื่องราวดีๆ ส่งตรงให้กับคุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะพลอยต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
อ่าต้องอยู่คนเดียวบางคนเนี่ยมันเป็นการรอคอยที่น่ากังวล ฉันจะอยู่ยาวไปอีกนานแค่ไหน
อืม ค่ะ
ใจห่อเหี่ยวตลอดเวลายิ่งถ้าเจ็บไข้ได้ป่วย ต้องปากกลายเป็นคนอนาถา เจ็บไข้ได้ป่วยลูกก็ทำงาน บางคนเนี่ยเอาเงิน ไป เขาเรียกว่า ซื้อคนมาจ้างคนมา ดูแลพ่อแม่ ปู่ย่าตายายตัวเองเอาไปไว้บ้านพักคนชรา